บทจะมาก็มาเลยนะครับ ตอนนี้เฟิร์มแวร์อัปเดตใหม่ล่าสุดของทาง Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series ก็มาแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะมีเรื่องของการปิดเวลาเล่นเกมนะครับ จะไม่มีการ limit CPU อีกต่อไป แล้วก็จะมีการที่โปรแกรมที่เคยถูก GOS หรือ Game Optimizing Service นั้นปิดเอาไว้ก็จะถูกเอาออกนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาบั๊กออกมาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการอัปเดตครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้อัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับ ก็เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่เราจะลองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าในตัวนี้คุณจะต้องไปปิดตัวหนึ่งก่อนนะครับ อยู่ใน Game Launcher นะครับ เข้าไปที่ Game Launcher เสร็จปุ๊บกดไปที่ More นะครับ จากนั้นกดไปที่ Game Booster นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า Lab นะครับ ตรงนี้ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ให้เป็น on นะครับ ถ้าคุณอยากลองว่าศักยภาพของ Snapdragon แปด เจน หนึ่ง นั้นเป็นอย่างไร ก็กดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาทดลองเล่นเกมนะครับ ได้แก่เกม เอาเกม Genshin Impact เลยแล้วกัน ไม่ต้องเอาเกม Asphalt เก้า ครับ เพราะว่า Asphalt เก้า ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่ จากที่ลองนะครับ คือผมลองในเกม Genshin Impact นั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะ มันจะแตกต่างอะไร เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
Motion to compel. Incinerate. La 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 la. Yeah. Huh. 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 Yeah. Hi. Huh. Hi. Huh. Let's yeah. Yeah. Huh. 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 Huh.
Attaboy! Let's roll! Odin coming through!
เมื่อกี้คุณได้เห็นในเรื่องของตัว Lab ตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะปิดนะครับ แล้วก็ให้ตัว Game Optimization นะครับ เป็น Performance นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยครับสำหรับในเกม Genshin Impact แบบนี้ครับ
Let's roll! It's showtime! Never underestimate an Oni.
Oh no! Yeah. Ready? Why has everyone stopped singing?
สรุปแล้วนะครับในเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้ก็แก้ปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็แนะนำว่าถ้าใครที่ กังวลในเรื่องของอาตัว Game Optimize Service นะครับของมือถือ Samsung ก็อย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ เมกะไบต์เท่านั้นนะครับ ก็ใครที่ ใช้งานอยู่กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตกันนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนั้นจะมีอัปเดตตามมาหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive เช่นเดียวกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ